หมอดูไก่น้อย ได้กรงใหม่ ทำกรงใหม่ หมอดูไก่น้อยนะครับ ตำราหมอดูไก่น้อย ศาสตร์โบราณ นี่คือกรงไก่หมอดู นี่ครับเห็นไหมหมอดูตัวใหม่ หมอดูตัวใหม่ น้องนำโชคน้องนำโชค ตัวนี้ชื่อน้องนำโชคนะครับ น้องถุงเงินเกษียณแล้วน้องนำโชค ขึ้นมาดูแทน แล้วก็ นี้ ก็ หมอดู ว่าที่หมอดูตัวใหม่ อีก2ตัวนะครับเตรียมไว้ นะครับนี่คือหมอดูนี่คือลูกไก่ป่านะครับลูกไก่ป่า ตัวนี้น้องนำโชคนี้เป็น ลูกไก่ชนนะครับ หมอดูไก่น้อยเรา จะนำไก่สายพันธุ์อะไรก็ได้ครับสายพันธุ์อะไรก็ได้นำเข้ามา ปลุกเสกนะครับแล้วก็ แต่ศาสตร์ของเราจริงๆไก่ โบราณไก่จะมี5นิ้ว6นิ้ว9นิ้วนะครับเป็นศาสตร์ของหมอไก่น้อย จริงๆนะครับ ไก่ลักษณะโดดเด่นพิเศษนะครับ แต่ตอนนี้ไก่ สายพันธุ์นั้นนะครับสายพันธุ์ดูดวงแบบ5นิ้ว6นิ้ว9นิ้วนะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับหายากมากนะครับ แต่ของเรามีไหมมีนะครับมีแต่ลูกเขายังไม่พอดูนะครับลูกเขายังไม่พอเป็นหมอดู ถ้า ลูกเขาพอเป็นหมอดูเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอามาให้ชมนะครับมาให้ชมแล้วก็มาดูดวงให้กับ เพื่อนๆนะครับสำหรับไก่6นิ้วไก่5นิ้วไก่9นิ้วนะครับ คลิปนี้นะครับขอฝาก น้องนำโชคนะครับ เป็นหมอดู นะครับเป็นหมอดูไก่น้อย ถ้าไหนสนใจจะดูดวงก็ทักเข้ามานะครับทักเข้ามาเลยนะครับ ดูดวง ทักเข้ามาห้องแชทส่วนตัวของอาจารย์ปภังกร หรือทักไลน์มานะครับ ID ไลน์ก็ 061962 0619620309 นะครับ ทั้ง ID Line ทั้งเบอร์โทรเลยนะครับ ทักเข้ามาท่านไหนสนใจอยากจะดูดวงก็ ทักกันเข้ามาครับ คุยกันส่วนตัวนะครับ เจาะลึกเจาะละเอียดนะครับสำหรับหมอไก่น้อย ทำอย่างไรนะครับ ชีวิตดวงของเรา เหมาะสำหรับหน้าที่การงานอะไรนะครับ เหมาะที่จะไปทำธุรกิจอะไรนะครับ ดวงของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านอยากรู้ว่าดวงของท่าน เหมาะสำหรับธุรกิจอะไรทำหน้าที่การงานอะไร ถึงจะร่ำรวยถึงจะมีเงินนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ ตรวจเช็คกับ หมอดูไก่น้อยนะครับ แม่นๆนะครับ ครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอฝาก ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้อาจารย์ปภังกรด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ